สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ พูดถึงเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย ใครๆ ก็ต้องนึกถึงผู้จัดการทีมฟุตบอลที่เอ่อสุดยอดคนหนึ่งเลย ทั้งสไตล์การเล่น สถิติถ้วยรางวัล เพียบไปหมด แต่ว่านะคะช่วงหลังๆ มานี้เหมือนจะมีเสียงพูดถึงกันว่า เอ๊ะทำไมความรู้สึกที่คนมีต่อเป๊ปมันเปลี่ยนไป วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าเอ่อข้อโต้แย้งที่แหล่งข้อมูลนี้เขายกมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำไมเขาถึงบอกว่าชื่อเสียงของเป๊ปอาจจะกำลังเปลี่ยนไปนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ประเด็นแรกที่ทางโก เก้าสิบ เขาพูดถึงเลยนะคะ เรื่องที่ว่าสไตล์การทำทีมของเป๊ปหรือว่า identity มันเอ่อเหมือนจะเปลี่ยนไปหรอคะ
สุดๆ การต่อบอลที่แบบว่าสวยงาม ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเป๊ะๆ อย่างการมาของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ย โอเค ยิงเยอะจริง แต่เกมรุกโดยรวมอาจจะดูไม่ไหลลื่นเท่าเดิม ซึ่งเป๊ปก็ดูเหมือนจะยอมรับจุดนี้
แล้วก็เรื่องฟูลแบ็ก
ด้วยใช่ไหมคะ จากที่เคยมีดานี่อัลเวส หรือคันเซโลที่เติมเกมรุกมันๆ ตอนนี้กลายเป็นแผงหลังมีแต่เซนเตอร์แบ็กเกือบหมดเลย ครับผม แล้วจุดเปลี่ยนที่แหล่งข้อมูลคนเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่องผู้รักษาประตู คือจากเดิมที่ต้องเล่นบอลด้วยเท้าดีมาก ๆ อย่างเอเดซอน พอขายไปแล้วได้ดอนนารุม่ากับทรัฟฟอร์ดมาสองคนนี้เก่งเซฟนะ แต่การเล่นบอลด้วยเท้าเนี่ย เออมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
อืม เข้าใจค่ะ ผลกระทบที่เห็นชัดๆ เลยคือ แหล่งข้อมูลบอกว่าซิตี้ซ่องเกมจากแดนหลังน้อยลง ครองบอลน้อยลง อย่างเกมกับอาร์เซนอลที่ครองบอลแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เอง ต่ำสุดในลีกของเป๊ปเลยมั้งคะ แล้วดูเหมือนเป๊ปจะตั้งใจด้วยซ้ำ
ใช่ครับ คือพอนำเร็วก็เปลี่ยนตัวเปลี่ยนแผนเน้นรับ ถ่วงเวลาจนผู้รักษาประตูโดนใบเหลืองไปเลย
โอ้มันดูแบบว่าผิดจากภาพเป๊ปที่เราคุ้นเคยไปเลยนะคะ
แหล่งข้อมูลเลยสรุปว่าไอ้ความน่าเกรงขามหรือ fear factor เนี่ยมันลดลงไป ทีมอื่นเริ่มรู้สึกว่าเออซิตี้ก็ไม่ได้น่ากลัวสุดๆ เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เอาชนะได้
พอแท็กติกเริ่มเปลี่ยนผลงานในสนามก็อาจจะมีสะดุดบ้าง แหล่งข้อมูลมองว่าเป๊ปปรับมือกับช่วงที่เอ่อฟอร์มตกครั้งแรกแบบจริง ๆ จัง ๆ ยังไงคะ
ประเด็นนี้แหล่งข้อมูลชี้ไปที่เรื่องเงินเลยครับ คือพอทีมเริ่มแกว่งเป๊ปก็แก้ปัญหาด้วยการทุ่มเงินมหาศาล อย่างตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาใช้ไป สองร้อยสิบแปด ล้านยูโร
อือหือ ซึ่งมันก็ไปตอกย้ำภาพเดิมๆ ที่คนชอบพูดกันว่าเป๊ปเป็นผู้จัดการทีมสมุดเช็คหรือเปล่าคะ คือต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะสำเร็จ
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลเขาก็เชื่อมโยงแบบนั้น คือมันทำให้ภาพลักษณ์ดูเหมือนว่า ความสำเร็จของเป๊ปต้องอาศัยทรัพยากรที่สมบูรณ์แบบตลอดเวลา พอขาดอะไรไปหน่อยก็อาจจะไปไม่เป็น
แล้วในสนามล่ะคะ มันสะท้อนออกมาไหม
แหล่งข้อมูลเขาก็ยกตัวอย่างมานะครับว่าซิตี้เริ่มชนะเกมยากขึ้น ปิดเกมไม่ค่อยได้เหมือนเดิม แม้แต่เจอทีมที่เออเล็กกว่าก็มีหลุดเสมอหรือแพ้หลังจากนำไปก่อนให้เห็นบ่อยๆ
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องสถิติในนัดชิงล่ะคะ แหล่งข้อมูลเขาว่ายังไงบ้าง มันแย่ลงจริงไหม
ชัดเจนเลยครับตามข้อมูลที่ได้มาคือ แพ้เชลซีในนัดชิง ยู ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด อันนั้นอาจจะพอเข้าใจได้ว่าเป็นครั้งแรกของสโมสร แต่หลังจากนั้นมีแพ้พาเลสใน เอฟ เอ Cup Final แพ้แมนยูไนเต็ดใน เอฟ เอ Cup ปี สองพันยี่สิบสี่
แล้วล่าสุดก็ Community Shield ที่โดนแมนยูไนเต็ดชุดเดิมลากไปถึงจุดโทษอีกใช่ไหมคะ
ครับผม ซึ่งแหล่งข้อมูลมองว่ามันยิ่งตอกย้ำว่าทีมอื่นเขาไม่กลัวซิตี้ ไม่กลัวเป๊ปเหมือนเดิมแล้วจริง ๆ
เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วประเด็นสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงคืออะไรคะ
เป็นเรื่องการมองหาและพัฒนาพรสวรรค์นักเตะครับผม คือยอมรับว่าเป๊ปเคยปั้นเมสซี่ บุสเกส หรือโฟเดนได้เก่งมาก ๆ แต่ช่วงหลัง ๆ ดูเหมือนจะมีปัญหาตรงนี้
เคสที่ดังที่สุดก็คงเป็นโคล พาลเมอร์สินะคะ ปล่อยไปเชลซีปุ๊บกลายเป็นนักเตะระดับโลกเลย ทั้งที่จริง ๆ น่าจะอยู่เป็นทายาทเดอบรอยน์ได้
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีชื่ออื่น ๆ ที่แหล่งข้อมูล list มาอีกเยอะเลย เปโดรปอโล มอร์แกน โรเจอร์ส ลาเวีย ซานโช บราฮิม ดิอาส คือโอเค อาจจะเก็บไว้ทุกคนไม่ได้ แต่บางคนก็น่าเสียดาย
ที่ดูจะชัดเจนมาก ๆ คือเจมส์ ทรัฟเฟิร์ดนะคะ ขายไปถูก ๆ แล้วไม่นานก็ซื้อกลับมาแพงกว่าเดิมเกือบเท่าตัว แล้วตอนนี้ก็เป็นสำรองอีก
ครับ แหล่งข้อมูลเลยตั้งข้อสังเกตว่า หรือเป๊ปจะเริ่มสนใจแต่นักเตะดัง ๆ ค่าตัวแพง ๆ จนเอ่ออาจจะมองข้าม หรือว่าสูญเสียความสามารถในการปั้นดาวรุ่งไปแล้ว
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด อ้างอิงจากวิดีโอของ Go เก้าสิบ เนี่ย ปัจจัยที่ทำให้คนอาจจะเริ่มมองเป๊ปเปลี่ยนไป มันก็มีทั้งเรื่องแท็กติกที่เปลี่ยนไป
การรับมือช่วงขาลงด้วยการใช้เงิน สถิติในนัดชิงที่แย่ลง
แล้วก็เรื่องการพัฒนานักเตะดาวรุ่งด้วย ทั้งหมดนี้รวมๆกันแหล่งข้อมูลเขาเลยชี้ว่า มันทำให้ความเคารพหรือความน่าเกรงขามที่เคยมีต่อเป๊ป กวาร์ดิโอลา มันลดน้อยลงไป
ครับผม เป็นมุมมองที่น่าสนใจและก็น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่า ถ้าหากผู้จัดการทีมระดับโลกเนี่ยเขามองข้าม หรือว่าไม่สามารถดึงศักยภาพดาวรุ่งที่มีแวว หรือที่อุตสาหามาได้ในราคาที่ไม่แพง อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยผลกระทบในระยะยาวต่อสโมสรใหญ่ ๆ เหล่านั้น มันจะเป็นยังไงกันแน่